สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องยออินเตอร์พารวยทุกๆท่านนะครับ ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับแอดยออินเตอร์พารวยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาทำคู่ดับล่างไปกลับนะครับลดต้นทุนนะครับให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับแอดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเติมแรงใจให้แอดนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องยออินเตอร์พารวยนะครับ ทั้ง YouTube และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับเนาะ แอดจะขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะ อ่ะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ เราก็ไปรับชมคำเตือนกันก่อนนะครับ ครับคำเตือน อ่ะ มาครับมาทีนี้มาดูมาชมกันนะครับ คู่ดับล่างไปกลับนะครับ สูตร A นะครับ สูตรแรกนะครับนะ ว่าเราจะได้ดับคู่ไหนนะครับนะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ สิบหก นะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับ สองตัวล่างนะครับ ผลออกเก้าสองนะครับ ออกเก้าสองนะครับ เก้าสองนี่นะครับเก้าสอง อยู่ในนี้นะครับ ไม่มีเก้าสองนะครับ ผ่านนะครับนะ ดับผ่านนะครับ อันนี้คือคู่ดับล่างนะครับลดต้นทุนนะครับ อ่ะมาดูงวดวันที่หนึ่งกรกฎานี้นะครับ จะได้ดับคู่ไหนนะครับ ดับตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับ แล้วก็ทำพร้อมกันกับแอดเลยนะครับเนาะ ก็ วิธีการคำนวณก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือน ดับ คู่ดับล่างคู่ดับบนนะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้สิบล่างนะครับ นับเพิ่มจนชนผลนะครับ หน่วยล่างนับเพิ่มจนชนผลเหมือนกันนะครับ ชนผลก็คือนี่นะครับเก้าสองนะครับนะ เก้าก็นับเป็นศูนย์ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็มาเก้าชนเก้า สองก็มานับเหมือนกันนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดก็สิบสองอยู่นี่นะครับนะ อ่ะมาทำกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ บางท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้จริงนะครับนะ มาครับเก้าเป็นศูนย์นะครับ สองเป็นสามนะครับ ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับสามเป็นสี่นะครับ หนึ่งเป็นสองนะครับสี่เป็นห้านะครับ สองเป็นสามนะครับห้าเป็นหกนะครับ สามเป็นสี่นะครับ หกเป็นเจ็ดนะครับ สี่เป็นห้านะครับเจ็ดเป็นแปดนี่นะครับ ห้าเป็นหกนะครับแปดเป็นเก้านะครับเนี่ย หกเป็นเจ็ดนะครับ เก้าเป็นศูนย์นะครับเจ็ดเป็นแปดนะครับแปดเนี่ย ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับแปดเป็นเก้านะครับหนึ่งเป็นสองอย่างเงี้ยนะครับนะก็รอผลนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับสมาชิก พิจารณาเอานะครับ อ่ะนะครับ ก็ แคปเอานะครับสมาชิก ผิดถูกยังไงนะครับก็ว่ากันตามสูตรนะครับนะแคปเอานะครับเอาหนึ่ง สองสามนะครับ ไปต่อนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็ดับล่างสูตร B นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลออกเก้าสองนะครับ เก้าสองครับ งวดนี้ผิดนะครับ จากที่เดินยาวๆมานะครับมาหลุดงวดนี้นะครับนี่นะครับเก้าสอง ผิดอยู่นี่นะครับสมาชิก นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับผลออกเก้าสองนะครับ เก้าสองผิดนะครับผิดว่าตามผิดนะครับถูกว่าตามถูกนะครับ จากที่มันเดินมานะครับมาสะดุดนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณนะครับว่า คำนวณแบบไหนนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือน เหมือนของอ่า ดับสองตัวบนไปกับสูตร B เหมือนกันนะครับก็ใช้เหมือนกันนะครับหน่วยล่างลบหนึ่งนะครับเอ้ยสิบล่างลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ หน่วยล่างลบหนึ่งบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับนะก็ใช้แบบนี้นะครับนะก็ อันนี้ผลล่างนะครับเก้า เก้าสองนะครับ ก็ลบหนึ่งก็เป็นแปดเป็นเก้านะครับสองลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งเป็นสองแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็มาจับนะครับแปดเก้านะครับ แปดหนึ่งนะครับแปดสองนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับแล้วก็หนึ่งสองนะครับ สูตรไม่ได้ยากนะครับแต่มันก็ใช้งานได้จริงนะสมาชิกก็เห็นมาแล้วนะครับเนาะว่ามัน ดับยังไงนะครับแต่งวดที่ผ่านมานะครับก็เสียดายนะครับเนาะหลุดไปนะครับ แปด เก้านะครับ แปดหนึ่งนะครับแปดสองนะครับ เก้าหนึ่งนะครับเก้าสองนะครับหนึ่งสอง นี่นะครับ นะ รอผลนะครับ จะหลุด ซ้ำหรือว่าจะเดินต่อนะครับเนาะยังไงก็ขอให้มันเดินต่อแล้วกันนะครับอย่าให้มันหลุดเลยนะครับเนาะ อ่ะแคปเอานะครับสมาชิก <coughs> อ่าหนึ่ง สองสามนะครับ ไปนะครับ สำหรับ คู่ดับล่างลดต้นทุนนะครับก็ มีแค่สองชุดนี้นะครับก็สมาชิกก็ชอบชุดไหนก็เลือกหยิบจับไปใช้นะครับถ้า ตัวเลขตัวไหนนะครับที่มันชนเด่นนะครับก็เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับนะอย่าไปตัดดับนะครับ การคำนวณนะครับให้เอาเด่นมาดึงนะครับอย่าเอาดับมาตัดนะครับ ถ้าการเอาดับมาตัดมันมักจะผิดพลาดบ่อยนะครับนะ ถ้าดับนั้นไม่เอา เอาไม่อยู่จริงๆนะครับมันก็ทำให้เรานะครับพลาดการถูกรางวัลไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เอาเด่นมาดึงนะครับอย่าเอาดับมาตัดนะครับนะ การคำนวณตัวเลขนะครับ อันนี้คือทฤษฎีง่ายๆนะครับถ้าเราได้เลขเด่นมานะครับ อย่างเราได้เลขหนึ่งมาในงวดนี้นะครับเราก็เอาหนึ่งมา ดึงเด่นออกมาตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับนะ ถ้าโชคดีสูตรเด่นเราเข้านะครับตัวเลขเด่นที่เราได้มามันเข้านะครับเราก็ทำให้เราถูกรางวัลไปนะครับ อ่ะนะครับสุดท้ายนี้นะครับแอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ